A-Level ปีที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ คะแนนพุ่งจูดหรือคะแนนเฟ้อน้อง ซึ่งมันยื่นทั้งโควต้ามช และยื่นทั้งส่วนกลางนะน้อง ปีที่แล้วคะแนนเพิ่มเยอะมากมันเฟ้อ พอเช็คไปว่ามันเฟ้อเพราะอะไรตลกมาก มันเฟ้อเพราะ ปีที่แล้วเปลี่ยนระบบออกข้อสอบให้เอาข้อสอบกลับบ้านได้ พอให้เอาข้อสอบกลับบ้านได้น้องว่าเกิดอะไรขึ้นกับผลทางจิตวิทยาของคนออกข้อสอบ เขาจะไม่กล้าออกข้อสอบบ้าๆบอๆเขาจะไม่กล้าออกข้อสอบเกินหลักสูตร แต่เขาจะออกข้อสอบเกือบทุกบทน้อง สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากก็คือข้อสอบจะไม่ยาก แต่กระจายบทออก เยอะขึ้น และในหนังสือสสวท มีแนวโน้มที่จะออกมากขึ้น ถึงขั้นพี่ๆออนดีมานปีที่แล้วเนี่ยพอรู้ผล รู้ข้อสอบปีที่แล้วนะหรือเนื้อหาทำใหม่เยอะมากเลยอะ เพราะว่ามันเปลี่ยนวิธี แล้วคนที่ไม่รู้ตรงนี้เนี่ยน้องก็จะพลาดพอมันเฟ้อเนี่ยมันเฟ้อจนถึงขั้นที่ ขึ้นไปเนี่ยอีกประมาณ 6-7% ต่อคณะเลยนะน้อง